Welcome to the นักชาลี Live and Coupon. One, two, three.
กูนึกว่าอยู่ลิฟลี่เสียงมึงอะเหมือนเล่นลิฟลี่ที่แบบว่าบ้านผีสิง
You know I am. You had
F F F C ผมอะ เอฟ ซี ผมอะบอกว่าเวลาฟังเพลงดีๆอยู่พอวากปุ๊บออกกันหมดเลย
นี่เพิ่มนะพี่ อันนี้เพิ่มหูยังเคลียร์ๆอยู่
แต่เดี๋ยวก็ออก
<laughs> ตอนนี้ยังได้อยู่พี่
ไปเราเข้าเพลงกัน โอ้ย ขอเพลงกันได้นะครับวันนี้มาร้องเพลงสนุกสนุกคุยกับเพื่อนๆครับเมื่อวานอุตส่าห์หน้าเรียวแล้วไอ้ก้าวชวนแดกตอนตีหนึ่งตีสอง แก้มมาเลย ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ ไม่มีอะไรที่เธอต้องการ ถึงฉันพยายามแค่ไหน
เธอไปก็แค่หมดใจ
แต่เธอยิ่งห่าง ยิ่งเห็นช่องว่างที่กันเอาไว้ ฉันต้องทำอย่างไร ใจเธอดังทะเลที่กว้างยิ่งนัก ความรัก
ฉันมีแค่ลมเท่านั้น
เป็นแค่ลมที่มันพัดบางๆไม่มีทางจะไปทม
รู้แล้ว
รู้ว่าเธอไม่รักฉัน
ช่างมันเธอมันไม่สำคัญ
คือบอกเลย
ว่าไม่มีคำว่าเสียใจ
ได้รักแท้แม้ที่สุดจะโชคร้าย
แม้ใครด่าว่าบ้าไม่พอหรือไง
มีเพียงเหตุผลง่ายๆว่าฉันรักเธอ
เฝ้าดู
และได้ช่วยที่ยามอ่อนล้า มันก็มีค่ากับใจ ไม่มีอะไรให้เธอชื่นชม
แต่ฉันนั้นทำให้เธอไม่ไหว แต่ฉันก็ไม่ได้ขออะไร
ใจเธอดังทะเลที่กว้างยิ่งนัก และความรักฉันเป็นแค่ลมเท่านั้นเป็นแค่ลมที่มันพัดบางๆไม่มีวันจะไปทอมเธอ
รู้แล้ว
รู้ว่าเธอไม่รักฉันแต่ฉันมันเธอมันไม่สำคัญ คือบอกเลยว่าไม่มีคำว่าเสียใจ ได้รักแท้แม้ที่สุดจะโชคร้าย
แม้ใครด่าว่าบ้าไม่พอหรือไง
มีเพียงเหตุผล
ง่าย
ว่าฉันรักเธอ รู้แล้วรู้ว่าเธอไม่รักฉันแต่ฉันมันเธอมันไม่สำคัญ รู้แล้วรู้ว่าเธอไม่รักฉัน ไม่สำคัญ ฉันบอกเลยว่าไม่มีคำว่าเสียใจ ได้รักเธอมาที่สุดจะโชคร้าย บ้าไม่พอหรือไง มีเพียงเหตุผลง่ายๆว่าฉันรักเธอ Oh, no, no ง้อไม่พอหรือไง มีเพียงเหตุผลง่ายๆว่าฉันรักเธอ
ขอบคุณร้านอาหารที่ให้วงเราได้มาเล่นด้วยนะครับผม ก็เป็นงานคอนเสิร์ตแรกของพวกเรานะครับ เฮ้ย เรามาร้องเพลงที่เราร้องกูร้องไม่เป็นเนี่ย
ไม่มีครับ
อาจเป็นเพราะ
ไปปัญหาฟังได้ที่ไหนนะพี่ จริงๆแล้วถ้าอยากฟังเพลงนี้เต็มๆอ่ะพี่
รู้ว่าว่ากูพยายามมาอาทิตย์หนึ่งกูทำไม่ได้
ทำมาจำเนื้อเพลงอ๋อ
ไม่ก๊อปปี้เสียงมึงอะ
ทำไม เฮ้ยพี่เสียงพี่เสียงผมคนละโทนเลย
<laughs> ก็ฉันก็ฉันลองดิ
ผมน่าจะร้องผมจะชอบร้องคำว่าฉันเหมือนคำว่าช้างอ่ะไปร้องก็ฉัน ฉัน
ก็ฉัน
มันจะเป็นฉัน
ฉัน
เออชากับอัน ก็ฉัน
ทุ่มเทให้เธอทุกอย่า
ยากหน่อยพี่เสียงพี่ต้องร้องจนมันพังก่อนแล้วมันจะใกล้ใกล้เคียงกับเสียงผม
ง หวัง ว่าคงเห็นใจฉันบ้า
กันบ้าง
ง หรือเพราะฉันและเธอไกลห่าง
เวลาที่ใครมาคันตรงกลา
คิดถึงเธอไม่เคยจืดจาง
ง เธอคงเห็นใจกันบ้างอ๋อ
อาจเป็นเพราะฉันรักเธอแต่เธอไม่รักกันเลย
บราโว
พี่ปักตะกร้าเลยเพลงค่ายนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ร้องได้
เชิญเลยครับ
อ่าวันนี้สนุกสนานขอเพลงได้นะครับผมขายของเป็นเรื่องรองร้องเพลงเป็นเรื่องเล่นวันนี้ มาปักตะกร้าเลยผมจะร้องเพลงเอ้ยกูชอบท่อนฮุกขอขอร้องท่อนฮุกเพลงนี้หน่อยเอาเอาเข้าท่อนกูก่อนเข้าเข้าท่อนกูเมื่อกี้เพราะกูลืมฮุก
เพลงไหนพี่ ใช่
กูจะร้องฮุก
จำได้ไหมจำได้หรือเปล่าฮุกเหรอพี่
อย่าแย่งกูร้องดิ
เธอจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า
เธอจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า
แล้วกูไปออกคอนเสิร์ตจริงก็ร้องงี้ มาพร้อม
โอ้ยรบกวนด้วยครับพี่ชาย
เดี๋ยวผมจะเริ่มไปออกผมจะไปทัวร์ร้านกลางคืนแล้วเดี๋ยวตอนนี้ต้องเริ่มไปศึกษาเข้าไปนั่งในร้านกลางคืนมาแล้ว
รบกวนอย่างยิ่งครับ พี่พูดอะไรไปคน
มีคนบอกก่อนเริ่มให้รับ
กูขำคือน้องๆทักมางานร้องเพลงเริ่มมีแล้วแต่ลูกพี่ไม่ไปสักที
ก็เลย หาดใหญ่ไกลเหรอ พี่พยานหนึ่งหมื่นห้าพันคนนะ
เออ อ่ะงั้นไม่ไปแล้วกัน
โอเคชัดไปเลยนะ ทัวร์ลงเลยเพราะว่าพูดเรื่องจริง
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอพร้อมเดี๋ยวขอขอออกออกเพลงไม่ผิดที่จะไปก่อน
ได้ครับชิลพี่
แล้วเดี๋ยวเราไปกัน
ชิลชิลนิดนึงแหละชิลประมาณหนึ่ง
ผิดไหม
ชิล เฮ้ย วันเนี่ย
วันนี้ที่เธอจะกลับไปร
นี่ที่เธอจะกลับ พี่แอบ spoil เพลงตัวเองอีกแล้ว
ัก คนคนนั้นที่เขาดีที่ไม่ใช่ฉัน ภาพเหล่านั้นที่เธอยังลืมไม่ได้
ลืมไม่ได้
อีกท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่ง
โกรธไหม
ไหม
อยากให้รู้ว่า
แม่งเล่นไม่ถูกหยุดเลยเออดีแล้วเดี๋ยวจะได้ไม่ต้อง
ทั้งใจ ฉัน
spoil เยอะ
อ๋อ
อ่ะก็เสียเวลาขายของไปสามสิบนาทีนะครับผมแต่ว่าก็เอาเป็นว่าใครอยากซื้ออะไรก็กดที่ตะกร้าผมเพื่อนๆถามว่าผมยิ้มอะไรไม่ให้กูยิ้มได้ไงไอออฟแม่งหยิบชุดเสียงมากมา <laughs> ไม่ไม่แต่ดีแต่ดีแล้วดีแล้วน่ารักดีมองมันแล้วก็ยิ้มกางเกงกูคุ้นๆอยู่แต่ไม่น่าใช่น่าจะเป็นกางเกงกูแหละปกติคงใส่กางเกงแบบนี้แหละ